พารึพารึพาเฟ่ คุกกี้รสพาเฟ่มาแล้ว พร้อมกับท็อปปิ้งที่สดใสและแสนหวานฮึ่ม โปรดเรียกฉันว่านักร้องและนักแต่งเพลง
คุกกี้รสพาเฟ่คุกกี้นักร้องหน้าใหม่ผู้หลงใหลในเสียงดนตรี
เป็นนักร้องหน้าใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์เข้ามาในวงการเพลง โดยมีคอนเซปต์สุดโดดเด่นนั่นก็คือ การวางซ้อนทับขนมหวานต่างๆเป็นชั้นๆ เหมือนกับเพลงของเธอที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันและความหมายอันลึกซึ้ง ต่อให้เธอจะไม่ผ่านในการออดิชั่น หรือไม่เป็นที่รู้จักในวงการเพลง คุกกี้รสพาเฟ่นั้นก็ไม่สน เพราะยังไงก็ตาม คุกกี้รสพาเฟ่นั้นก็จะเล่นกีตาร์ต่อไป ด้วยใจอันรักในเสียงดนตรี เธอปรากฏตัวครั้งแรกใน CookieRun Kingdom ในในเรื่องเรื่องราวของคุกกี้รสพาเฟ่และเธอก็ได้มีเพลงเป็นของตัวเองที่มีชื่อว่าเพลงท็อปปิ้งไม่จำเป็น หรือเพลง Everything You Need นั่นเอง ก่อนที่เราจะพูดถึงเนื้อเรื่องของคุกกี้รสพาเฟ่เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นของคุกกี้รสพาเฟ่กันก่อนดีกว่า คุกกี้รสพาเฟ่นั้นเป็นตัวละครสาย support อย่ามาถามผมนะว่าทำไมตัวละครสาย support มันเยอะจัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน dev คิดอะไรอยู่เนี่ย skill ของเธอก็คือพาลึพาลึพาเฟ่เมื่อใช้ skill นี้จะเพิ่มพลังชีวิตของผองเพื่อนทั้งหมด และจะช่วยเพิ่มพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์และจะช่วยลด debuff ได้ในเวลา เจ็ด วิ ในความสัมพันธ์ของคุกกี้รสพาเฟ่นั้น ยังไม่มีปรากฏออกมาอย่างแน่ชัดว่าเธอนั้นมีความสัมพันธ์กับใคร แต่เรานั้นยังสามารถสันนิษฐานได้ว่าคุกกี้ตัวไหนที่อาจจะมีความสัมพันธ์ต่อคุกกี้รสพาเฟ่อย่างเช่นคุกกี้ผู้กล้าหาญคุกกี้พ่อมดคุกกี้รสสตรอเบอรี่เพราะพวกเขาเป็นแค่คุกกี้สามตัวที่อยู่ฟังเพลงของคุกกี้รสพาเฟ่แม้ว่างานเทศกาลนั้นจะถูกยกเลิกไปแล้วคุกกี้รสสตาร์คุกกี้ดีเจคุกกี้ชายนิ่งกริตเต็ด
ตามเนื้อเรื่องได้กล่าวเอาไว้ว่าพวกเขาทั้งสามนั้นเป็นคุกกี้ที่จะมาร้องเพลงในงานร็อกเยนดิสโตนมีเพียงร็อกสตาร์กับดีเจเท่านั้นที่ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการ แต่มีเพียงคุกกี้ชายนิ่งกริตเตอร์เท่านั้นที่ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมา แต่ถูกกล่าวถึงเท่านั้นเอง คุกกี้รสแซนด์วิช เนื่องจากร้านที่คุกกี้รสพาเฟ่นั้นไปทำงานพิเศษนั้น เป็นร้านเดียวกันกับที่คุกกี้รสแซนด์วิชนั้นทำงานอยู่ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็เป็นได้
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอย เราไปวิเคราะห์ประวัติเจาะลึกข้อมูลของคุกกี้รสพาเฟ่กันดีกว่า เย้ เนื้อเรื่องจะทำให้เรารู้ว่าคุกกี้รสพาเฟ่นั้นแท้จริงแล้วเธอนั้นมีตาสีน้ำตาล ไม่ใช่ตาสีฟ้า ซึ่งตาสีฟ้าที่พวกเราเห็นนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นใส่คอนแทคเลนส์ก็เป็นได้ นอกจากงานร้องเพลงและแต่งเพลงแล้ว เธอยังทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านแซนด์วิช ตามในเนื้อเรื่องของคุกกี้รสพาเฟ่เหมือนเธอจะเป็นพนักงานที่นั่นเราก็จะได้รู้ว่าเจ้าของร้านแซนด์วิชนั้นก็ฟังเพลงของเธอ แต่เขานั้นก็ยังไม่รู้ว่าคุกกี้รสพาเฟ่นั้นก็คือนักร้องหน้าใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์เข้ามา ก็คือคุกกี้ตัวเดียวกันกับพนักงานของเขานั่นเอง ในการที่เจ้าของร้านนั้นเอ่ยชมเพลงของคุกกี้รสพาเฟ่ทำให้คุกกี้รสพาเฟ่นั้นรู้สึกดีใจอย่างมาก แม้คนตรงหน้านั้นจะไม่รู้ว่านั่นคือเธอก็ตาม หลังจากที่เธอนั้นทำงานพาร์ทไทม์เสร็จ เธอนั้นก็กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะ live stream ต่อ ซึ่งตามที่เราเห็นในเนื้อเรื่องนั้น
ทำทำให้เรารู้ว่าคุกกี้รสพาเฟ่นั้นแคร์คนดูเป็นอย่างมาก ในตอนที่เธอ live stream นั้นเธอได้บอกกับแฟนคลับของเธอว่า เธอนั้นจะไปขึ้นแสดงในงานเทศกาลเพลงร็อกเยนลี่สโตน หลังจากที่ถึงวันงานก็ถึงเวลาที่คุกกี้รสพาเฟ่นั้นได้ออกเฉิดฉาย ในระหว่างที่เธอกำลังพูดแนะนำตัวอยู่นั้นคุกกี้รสดีเจก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทำให้คุกกี้รสดีเจนั้นตกเป็นเป้าสนใจมากกว่าคุกกี้รสพาเฟ่อาจเป็นเพราะเธอเป็นนักร้องหน้าใหม่ก็เลยไม่ค่อยมีใครสนใจมากนักแต่เธอนั้นก็ไม่สน เพราะยังไงเธอก็จะร้องเพลงให้ดีที่สุดอยู่ดี ในเรื่องคุกกี้ผู้กล้าหาญคุกกี้สตรอเบอรี่คุกกี้พ่อมดและได้มางานร็อกเยนลี่สโตน แน่นอนว่าพวกเขาทั้งสามนั้นไม่รู้จักคุกกี้รสพาเฟ่แน่นอน คุกกี้รสสตรอเบอรี่นั้นได้กล่าวถึงคุกกี้สองตัวที่จะมางานนี้ นั่นก็คือคุกกี้ชายนี่เกรเต็ดแล้วก็คุกกี้ดีเจนี่เอง ในระหว่างที่งานกำลังเริ่มขึ้น นักข่าวนั้นก็ได้มาทำข่าวเรื่องเกี่ยวกับงานร็อกเยนลี่สโตนนี้เช่นกัน คุกกี้นักข่าวนั้นได้พูดถึงคุกกี้ดีเจที่เขาได้คว้ารางวัลเพลงคุกกี้ยอดเยี่ยมไปครอง และคราวนี้คุกกี้ดีเจจะมีการเปิดซิงเกิลใหม่ด้วย ในเนื้อเรื่องนั้นเราจะได้พบกับคุกกี้ร็อกสตาร์ที่กำลังถูกนักข่าวนั้นถ่ายรูปอยู่ ในระหว่างนั้นเองคุกกี้รสพาเฟ่เองก็ออกมาโปรโมทเพลงของตัวเองเช่นกัน เธอนั้นได้แจกใบปลิวประวัติและคำบรรยายเกี่ยวกับเพลงของเธอ และชักชวนให้ผู้ชมนั้นไปดูการแสดงของเธอ แต่ก็น่าเศร้าที่ไม่มีใครรับใบปลิวของเธอเลย แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก ต่อให้มีผู้ชมหรือไม่ เธอนั้นก็จะร้องเพลงอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เธอก็จะทำให้ดีที่สุด เมื่อการแสดงได้เริ่มขึ้นนั้น เหมือนว่างานร็อกเยนลี่สโตนนี้ จะแบ่งเป็นเวทีเวทีไป ซึ่งก็คือใครอยากดูคนไหนก็ไปหาเวทีคนนั้นนั่นแหละ ในระหว่างนั้นเองตัวประกอบทั้งสามเอ้ย ตัวหลักทั้งสามก็ได้ไปเข้าชมการแสดงของคุกกี้รสดีเจ แต่มันก็อึดอัดมาก พอผู้ชมที่เข้ามาเรื่อยๆนั้นเบียดกัน เบียดกันจนโควิด สิบเก้า ถามหาแล้วเนี่ย Do you not social distancing อะ cut พูดไหม เนื่องจากผู้ชมที่เบียดเสียดกันนั้นทำให้ตัวหลักทั้งสามโดนเบียดจนแทบหายใจไม่ออก พวกเขาทั้งสามนั้นจึงตัดสินใจย้ายไปเวทีของชายนิ่งเกตเต็ดแต่แน่นอนว่าคนดูแม่งก็เยอะไม่แพ้กันแหละ หลังจากที่พวกเขานั้นหลบจากฝูงชนมาหลบที่เวทีของใครสักคน ฝนก็เกิดตกขึ้นมาซะงั้นทำให้งานเทศกาลนั้นต้องถูกยกเลิกไปอย่างกระทันหัน ในระหว่างที่ผู้ชมนั้นค่อยๆทยอยกลับกัน ก็เหลือเพียงแค่ตัวประกอบทั้งสามเอ้ยตัวหลักทั้งสามที่ยังคงยืนอยู่ในงานเทศกาลแห่งนี้ท่ามกลางสายฝน ในระหว่างที่พวกเขานั้นคิดกำลังจะกลับกันแล้ว ก็มีเสียงทักทายอย่างสดใสนั้นดังขึ้นทำให้พวกเขานั้นแปลกใจอย่างมาก เพราะว่างานเทศกาลนั้นควรจะถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ทำไมคุกกี้ตัวนี้ยังคงยืนหยัดที่จะแสดงอยู่ ถึงแม้งานเทศกาลจะถูกยกเลิกไปแล้ว แต่เพื่อคุกกี้ที่กำลังรอฟังเพลงของเธอจากที่ไหนสักแห่งอยู่ เธอก็จะตั้งใจร้องเพลงอย่างเต็มที่ เธอนั้นก็ได้ร้องเพลงที่จะขับขานที่นี่เป็นครั้งแรก นั่นก็คือเพลงท็อปปิ้งไม่จำเป็น หรือ Everything You Need นั่นเอง เมื่อทั้งสามนั้นได้ฟังเพลงของเธอนั้น ก็สัมผัสได้ถึงความรักในเสียงดนตรีของเธอ และความจริงใจที่มีต่อคนดูทุกท่าน แม้ในงานเทศกาลนั้นจะมีอุปสรรคมากมาย และความไม่เป็นใจเกิดขึ้น แต่เธอนั้นก็ไม่ได้คิดที่จะรู้สึกแย่กับมัน กลับกันมันคือแรงผลักดันที่ทำให้เธอนั้นแข็งแกร่งขึ้น หลังจากเพลงท็อปปิ้งไม่จำเป็นนั้นถูกปล่อยออกไปสู่สาธารณชน เพลงของเธอก็ได้ติด top chart อันดับหนึ่ง แม้แต่เธอเองก็ยังไม่คาดคิด ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จของเธอ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับคุกกี้รสพาเฟ่เธอนั้นได้มีวิดีโอ Parfait Special Message ซึ่งในวิดีโอนั้นก็จะกล่าวถึงเรื่องจริงเกี่ยวกับเธอ และก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ ความลับในท่วงทำนองอันแสนหวานและไพเราะของเธอนั่นก็คือความรักที่จะทำ เธอนั้นพร้อมปรับปรุงหลาย ๆ สิ่งหลายๆอย่าง เพื่อแฟนคลับของเธอ และหน้าที่ของเธอก็คือทำให้ดีที่สุดนั่นเอง เดบิวต์ซิงเกิลแรกของเธอก็คือ This is Parfaitcookie ซึ่งเดบิวต์ซิงเกิลต่างๆของเธอนั้นได้ถูกลงใน Cookie Music b e k a f y และก็ Cookie Tube ซึ่งล่าสุดนั้นเธอนั้นก็ได้ขึ้นแสดงบนเวที ถ่ายทอดสดโดย ซี เน็ต ซึ่งก็สื่อให้เห็นว่าชื่อเสียงของเธอนั้นเริ่มมีมากขึ้นแล้ว ในด้านบุคลิกนิสัยคำพูดหนึ่งของเธอที่เธอทำท่าปิ๊งปิ๊งใส่ เธอนั้นก็รู้สึกเขินอายขึ้นมาเลยทันที นั่นก็แสดงให้เห็นว่าโดยปกติแล้วเธอก็เป็นคนขี้อายเช่นกัน เธอนั้นมีใจรักในเสียงดนตรีเป็นอย่างมาก ไม่ว่าอะไรก็ตาม เธอก็จะร้องเพลงต่อไป เพราะว่าเธอรักในเสียงดนตรียังไงล่ะ เธอสามารถมองทุกอย่างให้เป็น positive ได้ แม้ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เธอนั้นก็ยังคงสามารถมองไปข้างหน้า และก้าวไปข้างหน้าได้เสมอ ทำให้เรารู้ว่าเธอนั้นเป็นคุกกี้ที่เข้มแข็งมากๆ สำหรับเธอแล้วแฟนคลับนั่นก็คือท็อปปิ้งที่หวานที่สุดในโลก ก็เป็นเพราะว่าแฟนคลับนั้นก็เหมือนท็อปปิ้งที่มีค่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องประดับท็อปปิ้งบนตัวคุกกี้ให้มากมาย เพราะว่าถึงแม้ไม่ประดับอะไร แต่ก็สามารถร้องเพลงออกมาจากใจ ก็สามารถสื่อถึงใจแฟนคลับได้เหมือนกัน เครดิตเพจคุกกี้รัน ขอบคุณที่มาบอกนะครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุกกี้รสพาเฟ่หากมีขาดตกบกพร่อง หรืออาจมีอธิบายงงๆอะไรไปบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนแล้วก็กำลังใจดีๆจากทุกคนด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามกันมากเลยนะ ยังไงผมก็จะทำคลิปดีๆต่อไป แล้วก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน พารึพารึพาเฟ่แฟนคลับทุกคนเป็นดั่งท็อปปิ้งที่หวานที่สุดในโลก
There's no use in holding on to anything that's come and gone. Everything you need is deep inside your heart. Sing la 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 la. Everything you need is deep inside your heart.